And here we go again, all over again. We'll get the last plane. No, we never said that we would stop now. We'll do it again, breaking in cuffs and chains. You'll meet us at parties we're not even at.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Dark Flame Master คนเดิม วันนี้ก็ห่างหายไปนานแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับ part ที่เท่าไหร่17 กันแล้วนะครับ17เปล่า17 นะครับผมว่า
Mundus's chamber is located at the top of the core.
หลังจากห่างหายไป นานครับผมก็ลืมเปลี่ยน skin เหมือนเดิมนะ
There, you will reunite with Vergil.
ครับผมก็ต้องขออภัยกับ
Be careful.
ท่านผู้ชมทุก ท่านด้วยนะโอ
The souls of the damned are channeling through here.
เค มาถึงก็กระตุกกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เงิบไปเลย
Whatever happens.
แล้วไปยังไงเนี่ย โอ้
Good luck, Dante.
ส่วนเรื่อง ปุ่มเปิมผมลืมไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอย่าถามนะครับทำไมผมกากจัง
You're on your own from here.
mission นี้จะเป็น mission ที่นานอยู่นะครับผม สำหรับผมนะครับ โอเค ยังพอจำได้อยู่วิธีเล่น แต่ว่า ด่านนี้เป็นด่านอีกหนึ่งด่านนะครับ ที่ผมเกลียดที่สุด โอเค เรารอจังหวะไฟมันจะมาดีกว่า ผมไม่กล้าเสี่ยง โอเค โอเค ปุ๊บปุ๊บ ภาพมันดูกระตุกไงไม่รู้ว่าสำหรับผมตอนนี้ อือหือ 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 กูจะไปได้ไหม ไปได้ไหม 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 ปั๊บ ปั๊บ ไปได้ดิ ไอ้ตรงไฟตรงเนี้ย จริงๆเราก็โดนได้แหละ แต่เลือดเราจะลดเรื่อยๆ ผมไม่เสี่ยงไง เพราะเดี๋ยวตอนสู้ monster อะไรต่ออะไร เดี๋ยวจะสู้ไม่ได้จะเป็นเรื่อง ส่วนบูอมบูอบโลซงโลโซไม่เก็บนะครับ ส่วนในของ mission นี้นะครับ มันจะเสียเวลานะครับ เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้โห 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 สังเกตตรงเลือดผมทำมันลดไปแล้ว อึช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 โอ้โหเชี่ย อึชอึชโอ้ยอึชจึบจึบอือหือ อึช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 โอ้ย จึบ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  จึบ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  โอ้ยแม่ง เอิมอืมอืม โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันแดดไงวะเดี๋ยวก่อนมันเล็งได้ไงอ๋อ อ๋อหลบกิ้งหลบอันนี้โอเค พอจำได้หน่อย โอ้ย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 ก่อนอื่น อุชอุชขอยาหน่อยนะ โอเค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 ชุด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 โอเคระเบิดพลังเรียบร้อย อืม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  อืมอืมอืม อึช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 โอเค ก็ผมจะมีมึนๆอะไรกันบ้างนะครับเพราะ เพิ่งกลับมาเล่นไม่ได้เล่นนาน ยังจำอะไรไม่ค่อยจะได้นะครับ ชุบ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  ฟอบฟอบฟอบ โอเค ฟอบ ฟอบฟอบ ฟอบ มา ชุบชุบ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เอ้ย โอ้โห เออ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 ชุบชุบชุบเออเออเออจุบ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  จุบจุบ จุบ เอามาโอ้ยที่จะมันระเบิด โทษที ลืมไปมันจะมันระเบิด โอเคไป โอเคเสยเก็บเลือด ทางไหนต่อ นี้ปะไม่ใช่มั้งทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค เอ้ามันไม่ใช่เหรอ เอาทางนี้โดผมว่าเงินมึนตั้งนาน ปั๊บปั๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บปึ๊บโอเค โอเค จับปั๊บปั๊บอ้าวเฮียติด โอ้ยโทษทีเผื่อด่า ก่อนขอปรับไมค์แป๊บไมค์ไม่มีปัญหาเสียงผมเบาต้องขออภัยนะครับ ฟึบ ป๊บป๊บฟึบมา มาอีกแล้ว พระสะเพญยา นี่ ดึงดึงดึงอะไรวะอ๋อดึงเอาหินออก ชึบ อึบเออ เออเอามา ทางไหนวะ ทางไหนวะ ทางนี้ปะทางนี้อะไรถูกแล้ว โอเค โอ้ย โผล่อะไรฝั่งนู้นโอ้โหแล้วก็ อยู่ตรงฝั่งนู้นอึชอึช อึชอึชอึช อึช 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 โอเคโอเค โอเค โอเคฝีมือตกไปเยอะเลย โอ้ยจะตาย โอ้ โอเค ซื้อของตามธรรมเนียม ไม่ตามธรรมเนียมหรอก ปกติผมไม่ค่อยจะซื้ออะไรนะ แต่รอบนี้ ใส่จ่อย จ่าย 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 โอเค โอเค จ่าย จ่าย ใช้ โอเคพอ ด่านนี้ผมกากมาก ท่านผู้ชม ก็ต้องขออภัย อิช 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 มับ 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 มา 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 หมดยัง อ้าว ยังไม่ตาย ไม่ตาย ไอเราก็นึกว่าตายแล้ว ชิว จุ๊บ จุ๊บ ชิว จุ๊บ จุ๊บ ชิว โอ้โห เกือบ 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 โอเค ฟู ผมไม่กล้าไปอ่ะ เพื่อมี เฮ้ย ตรงนั้นไม่เคยไปเลย ตัวเอง อ้าว ตัวเองขอโทษ จิ้ว โอเค โอเค ใจเย็น คิดวิเคราะห์แยกแยะ มันก็ไปไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า อ่ะ ลืมแมงมุมขยุ้มหลังคากู แมงมุมจ้า พี่มาแล้วจ้า จ้า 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 อ๋อ กู ฟูโอ้ย ทำไมมันชอบเลยวะ ทำไมมันชอบเลย ทำไมเจ้าชอบเลย อิช โอ้ โอเค โอเค ใจเย็น คิด วิเคราะห์ แยกแยะแซก กูบอกให้คิดก่อน มึงยังจะไป อิช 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 คิด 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 โอเค มา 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 ตอนนู้นมีแวว ว่าจะต้องสู้ มันเป็นสนามรบอะไรชนิดหนึ่งหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ดึงมา โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ลานกว้างแบบนี้ผมรู้เลย ผมนี่เตรียมพลังเลย จุ๊บจุ๊บ แซก ใจเย็นๆ มึงคิดเว้ย มึงต้องคิด โอเคมาแดนโลบครับ แดนลบครับ แดนลบครับเออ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 โอ้ยโอ้ย ใจเย็นครับแจ็ค เฮ้ย Dark Flame Master สู้ๆเขาหน่อยดีเออเออเออมันเป็นแค่ monster เว้ย มันเป็นแค่ monster เราเป็นตัวเอกเราเป็นตัวเอก เราเป็นตัวเอกเราเป็นตัวเอก โอ้ชุบ โอเคเรียบร้อยครับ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 โอเคหลบ จุ๊บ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 มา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 ครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ยัง มับมับ มับ โอเคครับตาย โอเคฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมา มาแล้วไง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  เออเออ เออเออเอาดิโอ๊ยโอ๊ยตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรเดินมาแบบน่ากลัวมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนเคลียร์เนี่ยก่อน ออฟ โอ๊ย โอเค กูเข้าใจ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  โอ้โอ้ เออ โอ๊ย ตกท่านผู้ชม โอเค จริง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  อิช อิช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  โอ้ no my god my god oh my god oh my god oh my god อิชอิชอิชอืมอืม อิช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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย มันยากจะมีห้าเนี่ยแหละอิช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  อิชอิชอิช อิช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 โอเคตัวได้หน่อยโด โอเคตาย เอามีตัวเหรอโอ้โหแล้วมีไอ้นี่ด้วย หนักกว่าเก่าแล้วมึงทีนี้ เคลียร์อีห่านมันก่อนได้ไหมเดี๋ยวก่อนเคลียร์ไอ้นี่ก็ได้เคลียร์มึงก็ได้มึงก็ได้มึงก็ได้ โอ้ย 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 ผมหมดไปหลายยาแล้วนะ โอ๊ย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 มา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 ได้หมดได้หมดอืมอือ อือโอ้โห เออเออเอสเอสเอสโอ้ปั๊บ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 โอ้ฟึบ ฟึบอือหืออือหือ จริงๆผมก็จะไม่ซื้อยานะครับจะว่าแคสโปรเจกต์เนี่ยแต่สุดท้ายก็ต้องซื้อ กะจะแบบโชว์เมฆไงผมไม่ได้ระดับ hard ด้วย โอ้ โอ้ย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 โดนเอ้าแล้วกูจะทำยังไงนะอ้าวกูเคลียร์ไอ้นู่นก่อนเลยแล้วกัน มาไหนไหน โอ้ย อึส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  อึสอึสอึส โอ้ย โอ้ย ลีลานะมึงเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ อึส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 โอเคตายตามแล้วโอ้อะไรกันนะกันหนา เออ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  โอเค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  ชึบมา วู้ฮูโอเค ไม่เก็บครับยิง โอเค โอเคอ้าวอะไรครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โดเรมี อึช โอเค มา เฮ้ยมันได้ยินผมได้ยินเสียงลอโซนะผมก็อยากจะไปเก็บมันนะแต่ไม่รู้ จะไปเก็บยังไง นี่ไงเดี๋ยว เออโอเคได้ อืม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 โอ้ชูไปเลย เออ มา อ้าวมีบั๊กเล็กน้อย โอ้ในส่วนของ part นี้ก็ชอบก็กดไลค์นะครับ Subscribe แล้วก็แชร์เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสวัสดีครับ part นี้เป็น part ที่เท่าไหร่วะ17เนาะเออ17 17โอเค อย่าลืมชอบผลงานของผมก็กดไลค์ Subscribe และกดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ